เอาไปนั่งไก่แท้ มาตำเครื่องแกงกันนะ
ไอ้ข้องเว้ย
บ่ออกกล้องก็ได้ตำข้างๆกัน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี บ่าวกึมทุกท่านเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวกึมพบกับบ่าวกึมช่วงเช้าๆครับ เมื่อคืนนี้บ่าวกึมไปไต่เขียดไต่อึ่งมาฝนตกแห้งอยู่แต่ว่าบ่โดดเนาะครับเนาะก็เลย ได้อึ่งมาแหน่กับเขียดพอได้ขัวเนาะครับเนาะ บ่าวกึมสิเฮ็ด เมนูสู่กินสิขัว ใส่บักเขือบักแข้งเฮานี่ละง่ายๆผักน้ำขางหัวขางห้าวนะครับเนาะ เดี๋ยวสิคั่วเขียดก่อนนะครับเด้อเดี๋ยว รอเบิ่ง ขั้นตอนต่อไปกัน ใครอยู่ได้อึ่งโตก็ได้ ได้อึ่งโตเทเล็กโต ได้อึ่งโตสามโต นอกนั้นเป็น อึ่งเป็ดอึ่ง ก้นขีด อึ่งอ่างก้นขีดเนาะครับเนาะ เขียดนี่บ่าวกึมลวกเอาแต่ว่าพวกอึ่งหมู่นี้เหมาะหัวเอาครับ อึ่งโตดอึ่งปากขวดนี่ คั่วเขียด ไข่เด้ช่วงนี้ เขียดก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ คือมาแต่เช้าอีกแล้วฝนก็ได้ถ้ามันตกยามมื้อเช้าบ่อยากให้ตกเพราะว่า เพื่อสิฮอดแลงน้ำก็แห้งเนาะครับเนาะ ถ้ามันตกยามแลงๆเราพอได้จับ กบจับอึ่งอึ่งสิออก ถ้ามันตกแต่เช้าอะไรก็ น้ำแห้งหนีจากเบิดก็บ่ออกแล้วกบอึ่งก็ได้ อัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมสิถามว่าแม่นผู้ใดหรือบ่อยากออกกล้องที่ว่าอีกแล้ว เป็นหมู่บ่าวกึมตั้งแต่สมัยเรียนครับตั้งแต่สมัยเรียน เรียนมัธยมนำกันบ่าวกึมอยู่บ้าน ตำบลเดียวกันแต่บ่าวกึมอยู่หมู่หนึ่ง เพิ่นอยู่หมู่หมู่สี่หมู่ห้าเว้ย หมู่ห้า เพิ่นอยู่หมู่ห้าแต่ที่นี่บ่าวกึมมาได้ที่สปกนี่มันอยู่ในพื้นที่ของหมู่สี่เนาะครับเนาะ หมู่บ่าวกึมเพิ่นก็ได้คือกันบัดนี้ ก็เลยนี่ล่ะ เวลามีแนวอยากแนวกินก็มาเฮ็ดกินนำกันครับ ไม่ต้องเอาแหลกหลายด้วย ค่อยๆหยาบๆก็พอ ทราบเลยว่าเราไฟ
ชัด
มาครับบัดนี้บ่าวกึ่มสิพาคั่วบัดนี้ ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งโอ้โถ วือวือ เกือบเกิน บ่เป็นหยังดอกได้อยู่ คั่วเครื่องแกงก่อนครับ ทานคือจวดเถอะบุล่ะ ปรุงเครื่องปรุงรสชาติเลยครับผม น้ำปลาร้าใส่ลงไป แป้งนัวหรือว่าผงมหัศจรรย์บ่มักบ่กินบ่ต้องใส่นะครับเด้อ เดี๋ยวให้เขียดสุกก่อนค่อยใส่ข้าวคั่วทีหลังครับ น้ำหน่อยโพดบ่เฮ้ย น้ำหน่อยโพดบ่ มันจักหน่อยเนาะ ถ้าใส่ผักลงไปมันสิแข็งตัว น้ำจักหน่อย พอได้สดน้ำสดในแน่นี่ เอา บ่มีผักชีลาวมัน มีผักชีลาวมันสิเป็นอ่อม อันนี้เขาเป็นขัวไปขัวอ่อมคือกันละว่าคล้ายๆกัน มาเอาผักใส่เลยครับ เอาผักที่สุกสาใส่ก่อนก็มี บักเขือบักแข้งนี่ละ ใส่ผักหลายๆอย่างอย่างละน้อย บักเขือบักแข้งดอกแค่แน่ ตำลึงขนแน่ นี่ เดี๋ยวพาอีตูใส่ทีหลัง ไปตูกับ ผักกระแยงหน่อยหนึง ผักกระแยงแห้งๆเพราะว่าเราแช่ตู้ไว้มัน มันเหี่ยวเนาะครับเนาะมันมันสีเน่า เราต้องเอามาตากแดดไว้ให้มันแห้งเวลาเรามาใส่แกงใส่ ไอ้นี่มันก็สิหอมคือเก่า ผักสุก อึ่งสุกเขียดสุกบัดนี้ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยครับหอมๆ โอ้เห็นบ่ น้ำแข็งๆอุจุกำลังดี ข้าวคั่วจักหน่อย น้ำลายแตก ผักไม่ต้องเอาสุกหลายครับ เพราะว่าเพื่อมันสิเย็นมันก็เดี๋ยวมันเละ ทำนี่โอเคเลย ว่าแล้วก็เอาโพะโหลดผักก็ได้ผัก อันสุดท้ายคือผัก อีตูไทยกับลูกโดดแน่ หอมๆแซ่บๆนี่ ซิมใส่กันเด้อ เดี๋ยวเฮาซิมก่อน <laughs> หมูก็อยู่ข้างๆนี่แหละหมูบ่ปาก <laughs> โอ้ โอเคพอดี หมูบ่ปากเพิ่นบอกว่า อายกล้องอายคำเว้าว่าซั่นว่าเอา จิ้มดู โอเคป่ะ เขาว่าโอเคเลยพอเนาะ จะเริ่มเป็นกำลังใจบ่าวกึมด้วยครับเด้อกดติดตาม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึมครับผมเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย